สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตยาพงษ์ประภาสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรวิชัญญาเพียรลำแขก เป็นนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
วันนี้พวกเราจะมาทำการสอนท่าออกกำลังกายในผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยเบาหวานค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ
ท่าแรก นั่งทับมือขวา จากนั้นใช้มือซ้ายดึงหัวลงจนรู้สึกตึง จากนั้นสลับทำอีกข้าง ต่อไปผสานมือสองข้างแล้วกดหัวลง วางมือใต้คางแล้วดันขึ้นตรง นั่งทับแขนขวา หันหน้าชิดอกซ้าย จากนั้นใช้มือกดลง ทำด้านตรงข้าม วางมือใต้คาง ดันขึ้น พร้อมกับมองด้านข้าง ทำด้านตรงข้าม เอื้อมแขนขวาข้ามลำตัว สอดแขนซ้ายทับ หันหน้าไปด้านขวา ทำด้านตรงข้าม พันมือวางบริเวณด้านหน้า เอียงซ้ายขวาสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้าง ยกมือขึ้นสูงบริเวณหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้มือซ้ายแตะหลัง มือขวาจับศอกซ้ายและดึง ต่อไปสลับข้าง ยกขาซ้ายวางบนขาขวา ใช้มือสอด จากนั้นก้มตัวลง ยกขาข้างขวาวาง ใช้มือสอด จากนั้นก้มตัวลง นั่งเฉียง เหยียดขาออกให้สุด เอื้อมมือแตะจนตึง ทำเช่นเดียวกันในด้านตรงข้าม นั่งไขว่ห้าง ใช้แขนขวาดันและเอี้ยวตัวไปทางด้านซ้าย ทำด้านตรงข้าม จากนั้นยืนจับเก้าอี้ งอเข่าและดึงไปด้านหลังให้สุด ทำอีกหนึ่งข้าง การออกกำลังกายด้วยยางยืด นำยางเกี่ยวนิ้วโป้ง จากนั้นกางออก สิบสอง ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชูยางขึ้นสองข้าง จากนั้นกางด้านซ้ายลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางยางบนเข่า ดึงเฉียงขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางยางด้านหลัง เหยียดแขนขึ้นให้ตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอายางอ้อมตัวยื่นไปข้างหน้าเหมือนชก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้ยางอ้อมเท้าหนึ่งข้างเหยียดขาตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้ยางอ้อมเท้ากางออกด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหยียบยานทั้งสองเท้า ย่อลง ลักษณะนั่งเก้าอี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืนหันหน้าเข้าหาเก้าอี้ จับไว้ จากนั้นงอเข่าขึ้นระดับเอว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จับเก้าอี้ จากนั้นกางขาออกด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จับเก้าอี้ งอเข่าไปด้านหลังในลักษณะของการเตะเข่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เขย่งเท้าขึ้น ห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก้าวขาไปด้านหน้า ด้านข้างและกลับมาจุดเริ่มต้น โดยเริ่มจากด้านขวา หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 สี่ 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 ห้า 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 หก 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 เจ็ด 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 แปด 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 เก้า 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 สิบ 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 ทำลักษณะเช่นเดียวกัน โดยเพิ่มการตบมือในทุกก้าว หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 สี่ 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 ห้า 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 หก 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 เจ็ด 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 แปด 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 เก้า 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 สิบ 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 เดินลักษณะเดียวกับก่อนหน้า แต่ปรบมือเมื่อมีการก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 สี่ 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 ห้า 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 หก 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 เจ็ด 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 แปด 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 เก้า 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 สิบ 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 ยกแขนและขาข้างเดียวกันขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกแขนขาด้านตรงข้าม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กำแบสลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คว่ำหงายสลับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชูแขนขึ้นสองข้าง หายใจเข้าลึก เอาแขนลงหายใจเป่าปากออกให้รู้สึกผ่อนคลาย เท้าเอว จากนั้นเอียงข้าง ดึงกลับมาพร้อมกับเป่าปากให้รู้สึกผ่อนคลาย สลับข้าง